ประเด็นแรกนะคะที่เป็นเหตุการณ์วัยรุ่นไปบุกอาละวาดนะคะแล้วก็ทำร้ายเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเหตุผลที่เขาทำเขาอ้างว่าแพทย์เนี่ยดูแลเพื่อนนะคะล่าช้ารักษาเพื่อนของเขาล่าช้าเขาก็เลยมีการอาละวาดเกิดขึ้น นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นบางช่วงบางตอนไอ้ที่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยเขาอาละวาด ทำร้ายเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมมีเพจ Facebook กู้ชีพบ้านเหลื่อมนะคะนำคลิปชายวัยรุ่น2คน อายุประมาณ 20-25 ปีเนี่ยค่ะบุกเข้าไปในห้องพักของผู้ป่วยโรงพยาบาลบ้านเหลื่อม ที่นครราชสีมาแล้วก็แสดงอาการไม่พอใจนะคะ ที่เจ้าหน้าที่พยาบาลที่กำลังรักษาเพื่อนของตัวเองเนี่ย ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่บนเตียงแล้วก็บอกว่า ล่าช้า แถมยังตะโกนด่าทอเจ้าหน้าที่ ผู้โพสต์เนี่ยโพสต์คลิปนี้ขึ้นมาในโลกออนไลน์นะคุณผู้ชม ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นี่แหละค่ะ ซึ่งทุกคนก็ต่างรับไม่ได้แล้วก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันไม่ใช่มีเพียงแค่ผู้ป่วยคนนี้คนเดียวที่ไปรักษาตัวยังมีผู้ป่วยอื่นๆนะคะที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ทีนี้ค่ะวันนี้ไปสอบถามนะคะนายนิวัฒน์ ข้องนอกซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพของโรงพยาบาลบ้านเหลื่อมแล้วก็เป็นคนที่โพสต์คลิปนะคะเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณเที่ยง 15 นาทีของวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา ภายหลังจากที่มีวัยรุ่นเนี่ยหามเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บจากการตกที่สูงมาส่งที่โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่กู้ชีพก็เลยนำเปลมาที่ห้องปฐมพยาบาลนะ เข็นเข้ามา ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยชายคนนั้นได้รับบาดเจ็บก็คือมีแผลที่บริเวณปลายคางจากการกระแทกกับของแข็งแล้วก็มีอาการตาเหม่อลอยเจ้าหน้าที่ก็มีการทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ซักประวัติผู้ป่วยนะคะทีนี้ก็ส่งไปให้แพทย์ประเมินอาการซึ่งแพทย์ประเมินอาการเบื้องต้นแล้วว่าผู้ป่วยเนี่ยอาการไม่สาหัส แพทย์ก็เลย มีการจัดลำดับจัดคิวให้เพื่อที่จะให้รอไปทำการเอ็กซเรย์คางอีกครั้งหนึ่งแต่ทีนี้ไอ้เพื่อนที่พาเพื่อนมาส่งเนี่ยซึ่งเป็นวัยรุ่น2คนกลับแสดงอาการไม่พอใจเอะอะโวยวายนะคะแล้วก็จะให้แพทย์เนี่ยมาทำการรักษาเพื่อนตัวเองเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวนี้เลย นี่คือความไม่พอใจที่สองกลุ่มวัยรุ่นนะคะสองวัยรุ่นที่เขาแสดงอาการไม่พอใจที่โรงพยาบาล ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไม่นิ่งนอนใจนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงของเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลกันหน่อยว่าวันที่เกิดเหตุมีที่มาที่ไปอะไรยังไงกัน
พยาบาลในตึกผู้ป่วย
อืม
ฉุกเฉินก็บอกเรียกหาญาติ ญาติเขาก็ไม่อยู่เนาะเขาก็ลงไปข้างล่าง
อืม
น้องพนักงานเปก็เลยบอกว่าเขาเมาอย่าไปเรียกหาเขาเลยอะไรประมาณนี้นะ
อืมเขาดูมีอาการเมาใช่ไหมฮะ
เมาค่ะ
อืม
ตาที่มาส่งบอกว่าเขาไม่กินเหล้านะเขาจะกินพวกกับท่อมพวกื
อ ม
กัญชาอะไรประมาณนี้นะ
อืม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 
เสร็จแล้ว
อืม
อีกหน่อยเนาะเขาก็ขึ้นมาในห้องฉุกเฉิน มาเข้าไปในห้องฉุกเฉินบอก มาโวยวายว่าไม่มีใครทำอะไรให้เพื่อนเขา
อืม
พอดี
แล้วเพื่อนเขาเป็นอะไรมาครับตอนนั้น
ตกบันไดว่างั้น
อืมแล้วอาการเป็นยังไงครับที่ดูเบื้องต้นก็ยังมีสติไหมฮะ
ก็คือพี่ก็ไม่ได้ดูเนาะแต่ว่าน้องพยาบาลเขาประเมินข้างในว่ามีแผลแค่ตรงต้นคาง
อืมอืมอืม อืม
เย็บประมาณ 2-3 เข็มนี่แหละ
อืม
พี่ก็ไม่ได้ดูหรอกแต่เขาก็บอกว่าเขาประเมินแล้วว่าไม่หนักมาก
อืม
เขาก็มาทำซักประวัติลงคอมเนาะ
อืมเขาก็เลยโวยวายเหรอฮะตอนนั้น
ค่ะเขาก็ไปโวยวายว่าไม่มีอะไรคนทำอะไรให้เพื่อนเขาก็เหมือนว่าจะเอาไปเอ็กซเรย์อยู่แต่ตอนนั้นมันเป็นพักเที่ยงเนาะ
อืม อืม อืมอืม
พนักงานเอ็กซเรย์เรามีคนเดียว
อืมอืม
นี่แหละค่ะนี่คือข้อมูลจากเจ้าหน้าที่นะคะท่านก็ให้ข้อมูลว่าต้องรอนะเพราะเขาก็ตรวจสอบอาการเบื้องต้นแล้วก็ไม่ได้สาหัสสามารถที่จะรอได้แล้วที่สำคัญเนี่ยพนักงานที่จะไปเอ็กซเรย์เนี่ยบริเวณปลายคางที่บอกว่าได้รับของแข็งเนี่ยกระแทกตกลงมาเนี่ยเขาก็ทำงานคนเดียวแล้วติดช่วงพักเที่ยงด้วยนะคะทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไม่นิ่งนอนใจอย่างที่ดิฉันบอกค่ะพลตำรวจเอกศิวภาคพวงจันทร์นะคะซึ่งเป็นผู้กำกับสภ.บ้านเหลื่อมเนี่ยก็เปิดเผยว่าหลังจากเกิดเหตุนะสั่งการให้ชุดสืบสวนเนี่ยออกติดตามวัยรุ่น2คนเลยนะที่ก่อเหตุแล้วก็ติดตามจับกุมตัวทั้ง2คนได้ในเวลาต่อมาพอจับกุมมาเนี่ยไปทั้ง2คนไปตรวจร่างกายนะจับไปตรวจร่างกายหน่อยปรากฏว่าทั้ง2คนมีสารเสพติดกัญชาอยู่ในร่างกายเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อหาเสพสารเสพติดให้โทษประเภทที่5กัญชานะคะนอกจากนี้พนักงานสอบสวนก็แจ้งความดำเนินคดีข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วก็พกพาอาวุธมีดในที่สาธารณะนะคะกับวัยรุ่นชายทั้งสองคน นี่คือสถานที่พยาบาลนะคะไม่ใช่มีแค่ตัวเองนะคะแล้วก็เพื่อนของตัวเองไปรักษายังไงก็เกรงอกเกรงใจเจ้าหน้าที่แล้วก็คนไข้ท่านอื่นๆด้วยนะคะเรานำเสนอกันอยู่บ่อยครั้งกับข่าวแบบนี้แต่ก็ยังคงเกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมอ่ะ ฝากไว้ด้วยเป็นอุทาหรณ์ช่วยเตือนลูกๆหลานๆนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ